สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องหลังเกมนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมยินดีเสนอ ใครเด่น ใครดับ ยูโร 2020 นะครับรอบรองชนะเลิศ คู่ระหว่างอิตาลีนะครับพบกับสเปน
Yeah!
อิตาลีนะครับคว่ำสเปนได้ในช่วงการดวลลูกโทษ 4-2 หลังจากเสมอกันนะครับในเวลา 120 นาที 1-1 ซึ่งหลังเกมนะครับมีผู้เล่นหลายคนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น และมีอีกหลายคนนะครับที่เล่นไม่ออกในเกมนี้ โดยผมคัดมา 6 คนนะครับไปฟังกันดูครับ ว่าจะมีใครบ้างนะครับที่เล่นได้อย่างโดดเด่น และใครนะครับที่ดับในเกมนี้ เริ่มต้นที่ผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นนะครับผมคัดมาทั้งหมด 3 คน คนแรกนะครับจานลุยจิ ดอนนารุมม่าทีมชาติอิตาลี สำหรับนายด่านวัย 22 ปีนะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างเหนียวหนึบตลอด 120 นาที จนกระทั่งนะครับฉายแสงด้วยการเซฟจุดโทษของอัลบาโร่ โมราต้านะครับซึ่งถือว่าเป็นลูกสำคัญเลย ก่อนที่จอร์จินโญ่นะครับจะสังหารปิดเกม พาทีมชาติอิตาลีนะครับเข้าชิงชนะเลิศได้สำเร็จ ต่อไปนะครับคนที่ 2 เฟเดริโก้ เคียซ่าทีมชาติอิตาลี ดาวเตะจากยูเวนตุสนะครับดูจะเป็นแนวรุกที่ทีมพึ่งพาได้มากที่สุดนะครับเพราะโชว์ฟอร์มเด็ดขาดนะครับด้วยการยิงลูกสุดสวย ช่วยให้ทีมนะครับขึ้นนำ1-0 แถมลงมาช่วยเล่นเกมรับได้ดีด้วยนะครับซึ่งการวิ่งขึ้นวิ่งลงของเขานะครับทำให้มีอาการตะคริวขึ้น จนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไปนะครับในช่วงพักครึ่งหลังของช่วงการต่อเวลาพิเศษ และคนสุดท้ายนะครับดานี่ โอโม่จากทีมชาติสเปน ดาวเตะจากแอร์เบ ไลท์ซิกนะครับน่าจะเป็นนักเตะที่เล่นได้ดีที่สุดนะครับในสนามตลอด 120 นาที เมื่อเขาใช้ความคล่องตัวนะครับเล่นงานเกมรับอิตาลีจนปั่นป่วนอยู่หลายครั้งเลย และยังเป็นคนแอสซิสต์นะครับให้กับอัลบาโร่ โมราต้ายิงประตูตีเสมอ 1-1 แต่ว่าน่าเสียดายนะครับเขาเป็นคนหนึ่งนะครับในนักเตะสเปนที่พลาดจุดโทษ ต่อไปนะครับดาวดับผมคัดมา 3 คน คนแรกนะครับมิเกล โอยาซาบาว ทีมชาติสเปน สำหรับแนวรุกจากเรอัล โซเซียดาดนะครับได้รับโอกาสในการลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนี้ แต่เจ้าตัวนะครับมักจะเล่นพลาด จับบอลพลาดในจังหวะธรรมดานะครับอยู่บ่อยครั้ง ขณะที่การยิงประตูของเขาก็ไร้ความเด็ดขาดนะครับจนสุดท้ายนะครับก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไป ต่อไปนะครับคนที่ 2 มาโก แวร์รัตติ ทีมชาติอิตาลี กองกลางจากปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับทำผลงานส่วนตัวได้อย่างน่าผิดหวัง โดยเฉพาะในเกมนี้นะครับเขาไม่สามารถช่วยเหลือเกมแดนกลางของทีมได้เลย เพราะโดนเกมรุกของสเปนนะครับกดจนอยู่หมัด และแวร์รัตตินะครับแทบหาบอลไม่เจอเลย และแทบจะไม่มีส่วนร่วมกับเกม จนสุดท้ายนะครับก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไป และคนสุดท้ายนะครับอัลบาโร่ โมราต้าทีมชาติสเปนสำหรับโมราต้านะครับลงมาเป็น super sub ยิงประตูตีเสมอ1-1 แต่ว่าในช่วงการดวลลูกโทษนะครับเขายิงไปติดเซฟจานลุยจิ ดอนนารุมม่าถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้สเปนพ่ายแพ้ในเกมนี้เพราะโมราต้านะครับยิงจุดโทษเป็นคนที่ 4 ของทีมแล้วยิงไม่เข้าด้วยนะครับจนสุดท้ายนะครับจอร์จินโญ่ก็ยิงปิดเกมนะครับเขี่ยทัพกระทิงดุตกรอบ
Yeah!
ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับถ้าหากชอบอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ